เปิดครัวหัวค่ำยามแลงวันนี้เรามาทำเมนู ลาบหมูสูตรอีสานกันนะครับ เริ่มด้วยหมูที่เรานำมารวนกันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีหนังติดมันต้มเรียบร้อยครับ มะนาวข้าวคั่วหอมแดงซอยนะครับ ผักชีฝรั่งนะครับผมต้นหอมแล้วก็สะระแหน่นะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลนะครับ พริกป่นครับคั่วใหม่ๆหอมๆนะครับ น้ำปลาอย่างดีนะครับตัวนี้เค็มทุกหยดนะครับ อันดับแรกเราก็จะใส่น้ำปลาไปก่อนนะครับผมตามมาตรฐาน 1 ช้อนโต๊ะครับผม ใส่ลงไปก่อนเลย ตามด้วยน้ำตาลนะครับตัวนี้ เราจะไม่ใช้ผงชูรสนะครับผม จากนั้นก็พริกป่นครับ ตัวนี้ใส่ให้แค่พอดีก่อนนะครับผม ถ้าไม่เผ็ดก็เติมได้ทีหลังได้นะครับ จากนั้นก็คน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 นะครับ คนไปคนมานะครับผม คนมาคนไป คนให้เข้ากัน ถ้ามันแห้งไปก็ตักน้ำที่เหลือจากการรวนหมูนะครับผมมาคลุกเคล้า เพื่อให้คนได้ง่ายขึ้นนะครับ ใส่หนังหมูติดมันที่ต้มเรียบร้อยก็คลุกเคล้าให้เข้ากันไปนะครับ กลนกลนเล็กเล็กเล็กกันนะครับ ตบท้ายด้วยมะนาวครับผมตัวนี้ บีบเข้าไป เปรี้ยวทุกหยดซาบซ่านถึงทรวงนะครับ กุเลงกุเลงกุเลงกันไปนะครับผม ให้ถึงรสถึงชาติ คนไปด้วยให้มีเสียงดังไปด้วยก็จะดีนะครับ ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วกลิ่นหอมใหม่ๆนะครับตัวนี้ คนให้มีเสียง ทัพพีกระทบหม้อครับผมบ่งบอกถึงความอร่อยนะครับผม ตามด้วยหอมแดงซอยลงไปครับ สีสันเริ่มมาละ ผักชีนะครับต้นหอมสะระแหน่นะครับ ใส่เข้าไป เพิ่มกลิ่นเพิ่มรสชาตินะครับ ที่สำคัญเพิ่มสีสันให้น่าทานมากขึ้นนะครับ เอาคนเข้าไปคนให้ทั่วยั่วๆน้ำลายกันไปเลยนะครับ ว่าแล้วก็ชิมกันก่อน รสชาติเป็นยังไงขาดตกบกพร่องตรงไหน เติมกันได้นะครับ นะยกนิ้วเลยนะให้หัวใจด้วย บ่งบอกถึงความอร่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วย เตรียมยกเสิร์ฟครับผม เป็นไงบ้างครับหน้าตาสีสัน น่าทานน่ารับประทานไหมครับกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็อร่อยนะครับ ชิมอีกรอบครับผมก่อนยกเสิร์ฟของจริง น่ากินไหมครับ น้ำลายไหลเลย น่ายกนิ้วอีกแล้วครับ บ่งบอกถึงความอร่อยนะครับ นี่แหละครับ คำอร่อยคำโตกินแบบจุกๆนะครับ สีสันสดใส หน้าตาน่ากินน่าทานมากๆขอบคุณครับ